สวัสดีชาว YouTube นะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่อง tasoundrevo นะครับ วิธีการบำรุงรักษาแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เมื่อกี้ก็สอนวิธีการเติมแบต เติมน้ำกลั่นไป ในแบตเตอรี่นะครับ น้ำกลั่นนี่ก็ขอให้เป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์นะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะดูแลมันนั้นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้สอนวิธีการเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่ไปแล้ว คุณผู้ชายก็สามารถดูได้นะครับ เพราะว่าบางคน ก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถนะครับ อย่างน้อยครับ1 ปี 1 เดือนดูแลครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เติมน้ำกลั่นสักครั้งหนึ่ง นะครับ เติมน้ำกลั่นเติมประมาณเท่าไหร่มันก็จะมีขีดอยู่ แต่ผมใช้วิธีการกะสายตาเอาเนาะ กะสายตาเอานะครับ ก็ จะได้ น้ำกลั่นที่ ตรงตามที่เรากะไว้นะครับ ไม่ต้องถึงกับขั้นว่าเต็มนะครับ เอาแต่พอใส่ให้มันพอมีน้ำกลั่นขึ้นมา ประมาณสัก ข้างละ เอาความสูงเนาะ สูงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็สูงประมาณสัก 5 เซนโดยประมาณกะด้วยสายตานะครับ ประมาณ 5 เซนหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนะครับ เพราะว่าน้ำกลั่นจากแผงแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ แผงแบตเตอรี่ ขึ้นมาถึงเราเนี่ยก็สูงประมาณเกือบไม้บรรทัดนะครับ เกือบไม้บรรทัด เวลาเราเติมน้ำกลั่นเนี่ย ทางโรงงานเนี่ยเขาเติมน้ำกรดมาแล้ว เติมน้ำกรดมาแล้วก็มาใส่น้ำกลั่นเรา แต่บางคนบอกว่าใส่น้ำกรดนะครับ น้ำกรดก็ดีนะ มันช่วยกัดกร่อนนะครับ ไอ้พวกสารซัลเฟอร์ซัลไฟด์อะไรของเขาอะนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจในศัพท์ของวิทยาศาสตร์นะ ถ้าใครรู้ก็ มาคอมเมนต์หน่อย นะครับ มันจะช่วยกัดนะครับ มันจะทำให้กระแสไฟอะไรของเขาเนี่ยคือมันไม่เป็นสนิม นะครับ แต่ว่าถ้าเราได้น้ำกลั่นบริสุทธิ์เนี่ยผมก็ใช้น้ำกลั่นบริสุทธิ์มาตลอดนะ มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ยกเว้นแบตลูกแรกนะครับ แบตลูกแรกของ revo เลยตั้งแต่สมัยออกมาใหม่ๆเลยนะครับ แบตตัวนั้น ได้แค่ปีกว่าๆ2 ปีน็อกครับ แบตเริ่มเสื่อมสภาพ ซึ่งไม่เหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตอนเข้าไปก็แบตก็ยังชึ่งอยู่ นะครับ ยังมีไฟอยู่ก็ถือว่าโอเค นะครับ แต่ถ้าเข้าศูนย์เมื่อไหร่ครับมันก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวได้เปลี่ยนแบตหน้าแบตเหลือน้อยหน้าอะไรเงี้ย นะครับ แต่ก็ บางอย่างบางเครื่องก็เช็คไปเช็คมามันก็ error เหมือนกันนะครับ error เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางอย่างก็อย่าพยายามเชื่อศูนย์ให้มากนะครับ เชื่อ ในความสามารถของเรา ถ้าเกิดไฟสีส้มตรงกลางนี้มันไม่เตือนนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่ผมเคยเจอมาแล้วนะที่ว่าไฟสีส้มตรงกลางที่มันเตือนเนี่ยมันเตือนตึ๊ดๆมันเตือนอะไรวะ ผมก็ว่าเป็นที่แบตแน่นอนผมก็เลยลองเช็คแบตดู ปรากฏว่าเหลืออยู่60กว่าเปอร์เซ็นต์ก็โอเค พอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวงานจะมานะครับ เดี๋ยวงานมา ทีนี้มันไม่มีใครพ่วงสิครับ มันก็งานเข้าสิครับ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับตอนนั้นผมเปลี่ยนแบต 2,200 มั้ง 2,200 หรือ 2,300 นี่แหละแบตเตอรี่รถยนต์นะครับก็ถือว่าราคาไม่สูงมากก็พอที่จะรับได้นะครับ แล้วก็เป็นแบตน้ำนะครับแบตน้ำก็ ทำให้เราเนี่ยได้ มี เวลาได้เติมได้เช็คง่ายกว่าแบตแห้งนะครับแต่แบตแห้งก็อย่าไปเชื่อมันมากนะว่าเป็นแบตแห้งจริงๆ นะครับ ไม่มีทางครับบอกเลยไม่มีคำว่าแห้งหรอกครับมันจะเป็นกึ่งแห้งกึ่งเปียกก็แหละ นะครับแบตแห้งไม่มีในโลกนะครับบอกเลย อย่าไปพยายามไปเชื่อร้านนะครับเพราะว่ามันมีตรงที่ต้องเติมน้ำกันอยู่ นะครับผมเคยไปดูแล้ว นะสำหรับแบตแห้ง แต่แบตเหมาะสำหรับ revo นะ85 แอมป์ขึ้นไปนะครับ65ไม่พอครับบอกเลย65ไม่พอครับระบบไฟมัน คือในรถมันใช้เยอะไม่ว่าจะเป็นพวก ระบบ แอร์นะครับแอร์ก็ใช้ นะครับแอร์ใช้อยู่ แล้วก็มีระบบส่วนอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น วิทยุนะครับมันก็ต้องใช้เนาะวิทยุก็ต้องใช้แล้วก็ในส่วนของ พลังงานที่ใช้สตาร์ท นะครับแบตลูกเล็กก็ไม่โอนะครับ แบตลูกเล็กก็ไม่โอ ต้องใช้แบตลูกใหญ่นะครับแบตลูกใหญ่ก็โอเคนะครับ แบต85เนี่ยผมว่าโอเคบางคนใส่100เลย มันก็ได้นะใส่100แต่ก็ไม่แนะนำ นะครับสำหรับรถไม่ได้ใช้เครื่องเสียงถ้าใช้เครื่องเสียงก็จะเป็นแบตอีกลูกหนึ่งประมาณ100บวก นะครับ100บวก100กว่า100บวกนะครับแบตเตอรี่ที่ผมใช้ก็ เป็น FB นะครับ F135 นะครับตัวนี้ก็โอเคอยู่2 ปีแล้วนะที่ผมใช้มาเนี่ย นะครับท่านไหนที่ใช้แบตรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เราจะได้รู้กันว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เป็นยังไง นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้นะผมก็ดูจากพ่อนั่นแหละพ่อแต่ก่อนก็เป็นรถตัวเตี้ยนะครับก็ไปเปลี่ยนใส่แบตตัวนี้ก็เลยไปร้านประจำครับร้านกบแบตเตอรี่นะครับอยู่ นู่นนะอยู่ ที่ไหนวะ โพแจ้นะครับอยู่โพแจ้ก็ พ่อไปถามแล้วก็ได้เปลี่ยนนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับแบตเตอรี่ แรงอยู่เหมือนกันนะครับแรงเอาเรื่องอยู่นะครับแล้วก็ ใครที่ อยากจะเปลี่ยน แนะนำแบตยี่ห้อนี้ครับหลายคนก็บอกว่ายี่ห้อนู่นยี่ห้อนี้ Panasonic บ้าง อะไรอ่ะ ของอะไรนะ ของ 3K แบตเตอรี่ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้เนาะ 3K ก็ตอนนั้นรู้สึกว่า ราคามันสู้ FB ไม่ได้ FB ดีกว่า นะครับ FB มันก็ไม่แพงมาก นะครับก็พอที่จะรับกันได้นะครับสำหรับ สายกรถกระบะนะครับ สำหรับสายรถเก๋ง ก็สามารถใช้แบตพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวขอ เข้าบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปเช็ค น้ำกลั่นกันนะครับเพราะว่า มันใกล้จะหมดแล้วมันก็ต้องเติมนะครับก็ต้องเติมก็ ใครที่ไม่ได้เช็คก็รีบเช็คนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจบกันเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกัน การบำรุงรักษาตัวไหนนั้นก็ค่อยมาติดตามชมกันนะครับคลิปของผมก็อาจจะไม่ใช่คลิปที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็อยากทำให้มันโอเคที่สุด ที่มันควรจะเป็นไปได้นะครับ สำหรับ FC คนไหนที่ติดตามก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าท่านมีวิดีโออะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมก็เปิดสาธารณะแต่ขอร้องนะครับอย่าคอมเมนต์กดดันกันหรือคอมเมนต์ทำให้อีกฝ่ายอ่านแล้วรู้สึกสะใจนะครับ อันนี้คือขอกันจริงๆนะครับ ช่อง ของแต่ละช่องช่องผมเองผมก็ ไม่ได้ปิดกั้นการคอมเมนต์นะครับแต่ถ้ามันเยอะเกินไปผมก็ ขอปิดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ